สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ มื้อนี้หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ ก็เลยหลังจากหยุดไปแล้วนะครับก็เลยมาแวะเบิ่งสวนมันสำปะหลัง นะครับ อันนี้ปลูกวันที่ 22 สิงหานะครับมื้อนี้วันที่15 กันยาเนาะ มันได้ประมาณ20กว่ามื้อนะครับ ฉีดไปแล้วเทื่อหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับฉีด ยังบ่ได้ฉีด4คูณ100นะครับที่เอามาใหม่เพราะว่า มันยังอ่อนอยู่แต่ว่าผมฉีดตัวผงนะครับ ฉีดตัวผงกับน้ำผสมกันในช่วง ได้ประมาณ10กว่ามื้อนะครับแต่ผมฉีดแบบอ่อนๆ ปรากฏว่ามื้อนี้มัน20กว่ามื้อครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคนะครับนี่คือการปลูกมันในช่วงต้นฝนนะครับ มีข้อดีก็คือหนึ่ง มันจะเจริญเติบโตค่อนข้างเร็วนะครับเพราะว่าความชุ่มชื้นทางดินมีนะครับอันนี้ผมหว่านตัวเม็ดนิวซันไป4กระสอบนะครับ4ไร่นะครับ4กระสอบเป็นพันธุ์ พวงเพชรบวกกับหวยบง60นะครับแปลงนี้นะครับ4ไร่นะครับระยะปลูกกับประมาณ50-60 เซนระยะร่องกับประมาณเม็ดนะครับ ระหว่างร่องเม็ดระหว่างต้น50เซน60เซนประมาณนี้นะครับ การันตีได้ว่าการเกิดถือว่าโอเคนะครับ อันนี้คือการใส่ผลิตภัณฑ์นิวซันนะครับกับมันสำปะหลัง ในสายพันธุ์พวงเพชรอันนี้พวงเพชรกับ60นะครับ หวยบง60บวกกันนะครับ เกิดแทบจะถือว่าทุกต้นนะครับ แทบจะทุกต้นนะครับการเจริญเติบโตค่อนข้างที่จะดีนะครับฉีดไปแล้วเทื่อเดียวนะครับหลังจากนี้นะครับจะเอา4คูณ100มาฉีดนะครับแต่อาจจะบ่ครบ4คูณ100เพราะว่า ลูกน้องลักเอาไปประมาณ2หรือ2ซองนะครับ บ่ครบ4คูณ100แต่ว่าอาจจะบวกตัวน้ำเข้าไปนะครับ ปรากฏว่ามันก็งามประมาณนี้แหละถือว่าโอเคนะครับ นี่คือการปลูกมันในช่วงต้นฝนข้อดีของการปลูกมันช่วงต้นฝน ก็คือหนึ่งนะครับเขาจะเริ่มเติบโตเร็วแต่ว่าเราต้องคุมหญ้าให้มันได้นะครับ นี่คือภาพมาเบิ่งมันสำปะหลังนะครับในเขตอำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมานะครับถือว่า23มื้อมัน23มื้อได้ประมาณนี้ถือว่าสุดยอดครับการเจริญเติบโตค่อนข้างที่จะโอเคนะครับการแตกตาแตก ยอดแตกแขนงแตกใบ ใบเขียวนะครับโอเคนะครับสุดยอด ที่ พามาเบิ่งมื้อนี้ก็ให้เบิ่งว่ามัน20กว่ามื้อนะครับ ปลูกระยะประมาณนี้นะครับช่วงต้นฝนเป็นประมาณใดสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากครับฝากผลิตภัณฑ์นิวซันตะวันใหม่ทั้ง3ชนิด แบบใหม่ก็น่าจะเป็นตัวอีกตัวผงนะครับ พี่น้องเข้าไปศึกษาในเพจนิวซันตะวันใหม่หรือครอบครัวนิวซันตะวันใหม่ได้ครับ มีพี่น้องเกษตรกรในหลายพื้นที่เพิ่นเอาไปใส่แล้วเป็นจังไดผลการเปลี่ยนแปลงเป็นประมาณใดแล้วก็ไปศึกษาเบิ่งข้อมูลครับอันนี้คือของผมนะครับใส่จริง นะครับเห็นผลจริงเห็นผลประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ